สวัสดีสวีดัต ไม่บอกพี่น้องคงรู้ว่านี่คืออะไร ก็บอกไปก็เท่านั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้ว โอ้วันนี้มามาดใหม่เลยพี่น้อง กินหมูกระทะกันพี่น้องครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ครับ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  อ้าวเป็นยังไงครับที่รักจ๋า
สวัสดีสวีดัต มาพี่น้องบัดนี้หมูกระทะกัน ค่ำคืนหมูกระทะ อากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตมันส่งด้วยตาไปพี่น้อง
โอ้ยเนาะสั่งดีไรลงแล้วเอาใส่เป็นแม่มันก่อน
เออฟังมันเถอะ
และใส่ละลาย ใครอยากก็กินพี่น้องมาเด้อ
คอยในลวกแล้วลวก
มีกุ้งมีกิ่งเบิ่งแน่นี่เห็นป่ะนี่ โอ้ยทั้งกุ้งทั้งหมึก
เอ้ย
กินลงไป แก้วก็มี ไข่ก็มีด้วยจ้ะ
จัดไป
ไข่ ตัวนี่ เป็นบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านเรานะคะ น่ารับประทานมากเลย มีกุ้งมีกิ้งชอบอันไหนก็กินอันนั้นพี่น้องเอ้ย ใส่ผักลงไป ผักบุ้งผักบิ้ง
เอาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง ได้กินหมูกระทะ
<laughs> วัดแสบตาเอาได้แม่มันอยากมืดพี่น้องบ่เบียก็เลยต้องเปิดแฟลช
กินตายจะตำหูมากินหมูกระทะอาหารดีเลยสัก ตี
เนาะพี่น้องสวัสดีครับ เอา จัดไป ตามพ่อแม่ลูกนี่แหละพี่น้องเลย
หมูกระทะอยากกินหมูกระทะท่านผู้ชม
ต้องเสียบคนมากเลย
มาเด้อพี่น้องไป ก็บ่ได้มักปานใดดอกสู่แกงหน่อไม้บ่ได้ดอก
ด่าข่อยคือเย็นจ้อยเลยเป็นอย่างน้องมองนี่
จ้าก็เจ้าของเฮ็ดน้ำความมี
โอ้ <laughs> เฮ็ดน้ำความใจละบัดนี้
มา ลองชิมมันก่อน
เอาเลยเอา แซ่บๆน้องมนต์เลยพี่น้อง
เอาก่อนแม่งไหม กินหมูกระทะ
พักทางมัน ท่านลูกไป เดี๋ยวขอไปเอาแนวตั้งกล้องก่อนนะแม่เนาะ ซีมน้ำเพิ่นพี่น้อง
มาแซ่บไปดิ น้ำจิ้มอร่อยอร่อย อันนั้นเจ้าก็กินได้มันบ่พิษเต้าดอก
มันผิดก็บ่แม่
หมูนั่นบ่พิษกุ้งนะพิษ
โทรศัพท์เครื่องนี้นะ ต่อให้ถ่ายเลนส์กว้างตอนกลางคืนก็ยังชัดเหมือนเดิมนะ ไม่เหมือนนะตัวนั้นของเจ้า เขาจะพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาในเลนส์กว้างมันจะพัฒนาขึ้นมาแสดงว่า16นี้คงจะสวยกว่านี้เองนะเนาะ
สีทองโคตรสวยเลย
ไม่คือความหมายของพ่อคือกล้องมันน่าจะพัฒนาขึ้นมาเอง
ค่อยมักสีทอง มันเป็นทองบ่แม่นทองอันนั้นกระดอกกระเดียนะ
ตัว11 Pro Max ของน้องมุ่นนะ ค่ะเวลาถ่ายเลนส์กว้างกลางคืนนี่ มันสิ drop ความมืดลงไปเด้ ถ้าเลนส์เลขหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคถ้าเลนส์ปกติเลนส์ต้นฉบับนี่ สิธรรมดาแต่การขันไปใส่ 0.5 ถ่ายนี่ สิมืดเข้าตัวนั้นนะ
มาเด้อ
แต่ตัวนี้ยังถือว่าชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อมากินหมูกระทะนำกัน FC ทุกท่าน อ้นน้อยอ้นใหญ่พี่เลี่ยมแม่น้อยแฟมิลี่แม่มอน
มีเบียร์ว่าคันข่อยว่าเก็บขาข่อยจัดเบียร์มาแล้วมื้อนี้
กินหมูกระทะ
ทางพี่น้องให้พี่น้องอยากก่อน
เอิญคุณยายเลยลูก ยายแม่ยายแม่เฒ่ามอนเอ้ย มาเด้อมากินน้ำมานา
เอิ้นน้องเมฆนำ เอิ้นน้องแม่
หนึ่งหน่อยเอ้ย
<laughs> พอเห็นมันกินเนี่ยมันก็กินคือแกบ มันเศร้าในแม่ว่าจักทายมันกินยังยำควาบควบอยู่
เสียงยำคือผู้ใหญ่
เอิ้นน้องเมฆไปนะคันข่อยเอิ้นบักเมฆก็สิว่าเขาว่าบ่ม่วนนี่แหละ กับคนบ้านนอกเขาก็เอิ้นกันแบบนี้ลูกหลานเนาะ สิว่าทำไมเรียกน้องเมฆไม่เพราะเลยบ่าวเพชรเรียนก็สูงเหมือนว่าไปละ
เป็นยังดอกเอิ้นลูกหลาน
ก็แจ้งหลาบ้านนอกเฮาเอิ้นลูกหลานก็เอิ้นแบบนี้ล่ะพี่น้องจนกว่าเขาสิใหญ่เป็นบ่าวพุ่นล่ะก็ยังเอิ้นน้องเมฆ
ก็เอิ้นแบบนั้นละ นางลุงเดี๋ยวเขายังก็ดีลูก
เขาว่าจะว่าบ่ม่วนได้บัดนี้
มันเป็นความเอ็นดู
เขาบ่เข้าใจความมักเขาสิมีให้เขาก็เว้าใส่ว่าแต่เฮานะ กุ้งฮ้อนเด้ออย่าลืมข้าวเด้อ กินเข้าไปเฮาใส่เดือดดงโลดเด้
กุ้งมันงามๆเลย
เอาโชว์ด้วยเข้าปาก
โอ้ยเขายังกระแทกก่อนแล้วเนาะ
<laughs>
มันจะมาหยัดใส่ปากปานนั้น
อันนั้นข่อยเห็นอย่างน้อยๆ
เด่นดินน้ำมัน กินไก่บัดเป็นขา เห็นบ่
มันไหลพี่น้องนะ
มันเป็นหยังมันคือไหลค่ะวะ
มันน้ำไหลเจ้าใส่น้ำไหลบ่หรือบ่ได้เกี่ยว โอ้มันหม้อกระทะบ่ฮ้อนคักข่อยดูแล้ว หม้อกระทะมันบ่เป็นฟดปุ๊บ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 นะ
ถ้าไฟก็เต็มเตาด้วยค่ะ
มันน้ำไหลก็ยังแบบความหมายของมันน้ำไหลเลยเฮ็ดให้เตาแบบ มันไม่ร้อนจัดนะ ถ้ามันร้อนจัดมันก็ติด มันกินเหนียวติดเลยอันนี้มีแต่น้ำเทิงกระทะมันก็มึนแหลกๆเลยแล้วอันร่องว่า กระทะร้อนจัดนี่มันก็ไหม้เวลาเอาเนื้อใส่มันก็เหนียวติดตึ๊บเลยล่ะ ป้อนได้บ่ขออนุญาตนั่งอันนี้เด้อพี่น้องขอเหยียดขาบ่ขอเก็บขาไว้ ป้อนให้แหน่จะค่ำ
ก่อนอ่ะ
ป้อนหมูพอน
ทำให้สุก เนี่ย
อิหยัง
แกะ
โอ้โหดินน้ำมันพี่น้องเขานึกว่าขนม เปิดแฟลชก็แสบตาแต่ว่าคันบ่เปิดมันก็ มันมืดพี่น้องต้องเปิดแฟลชมันก็เฮ็ดให้แจ้งขึ้นแน่ นอกจากว่าคันบ่อยากเปิดแฟลชเนี่ยก็ เวลาสิถ่ายคลิปเนี่ยก็มันก็ต้องดึงสายไฟมาแล้วก็เอาหลอดไฟมาเปิดแจ้งๆเขาก็ยังสิบ่ต้องเปิดแฟลช แต่ว่าอันนี้เขาก็ แบบกระทันหันพากันสาวมนต์แบบว่าโอ้ยอยากกินหมูกระทะแล้วก็บ่ได้เตรียมการไว้นะ ก็เลยต้องอดแสบตาเอา
น้ำจิ้มแซ่บๆนะ นี่ แต่แม่มันยากมันช้าแท้เนาะ
จะให้ลูกคนเดียว กวนมันได้เลย
กินกับบ่เบิดเนาะ มา กินมาละ
<laughs> แต่เองมาดู คอยอ้างพี่น้องอย่าคำดู ให้เพิ่นป้อนคอยพี่น้อง บ่ผิดดอกเนาะพี่น้องเนาะหมูกระทะเนาะ
โอ้อย่ามาตีทำท่านะบัดกินแนวอื่นให้ได้สะ
สุกไปนี่เอาแกงข่อยบ่ได้สุกแล้วบ่
ถูก ยังไง แซ่บบ่
ครับ
เอามาตวงก่อน มีแมงกะพรุนนะอร่อย
ครับ
เนาะ เอ๊ะแม่ว่าแม่เอาโทรศัพท์ลงมาบ่หรือจะอยู่ใส่
มีแบตบ่ของเจ้า
อ๋อ โอ้โหว่ะเอาลงมาหรือว่าเอาลงจำไม่ได้ เดี๋ยวซิมก่อน มันหอมเด้อพี่น้อง ใส่โหระพา
ใส่โหระพามันจะหอม อะไรครับ
อะไร
เพิ่นพยายามหลบกล้องเด้พี่น้องเพิ่นไปหลบอยู่หลังแม่มันได้เพิ่นรู้จัก
ไฟมันก็แดงอยู่เลย
เออเริ่มฮ้อนแล้ว มันฮ้อนมาก มันก็สิ ไหม้สิ้นกันเหนียวติดตึ๊บเลยล่ะ คันมันไฟมันบ่ค่อยฮ้อนแฮงมันก็เฮ็ดให้มันไหลลึดไหลลึดลง
เขาลืมซื้ออันนั้น
ซื้อหยัง
กิมจิ
โอ้อันผักดองนะ
กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องยังมากมาย กินยังอิ่มรับก็พอแล้ว เอาบ่นี่
ฮะ
ปลาหมึกกัน
ปลาหมึกว่าพิษ ทะเลนี่พิษแฮงข้อยเคยอ่านหนังสืออยู่ เคยเบิ่งใน YouTube กุ้งหอยปูปลาแม่นหมด
กลางกินหมู กินหมูอ่ะ
เพิ่นสิป้อนข่อยพี่น้องมาซั่นมา
แซ่บเนาะ
แซ่บน้ำจิ้มมันสิเลย น้ำจิ้มมันแซ่บ
อร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อย
น้องมนต์นี่เราเป็นคน แต่กินแนวนี้เราจะกินฮอดหมู่ทางฝั่งลาวเลยเพราะว่า มักคือกันนะทางคุณนะเขาก็กินเบียร์ไปนำแล้วก็เว้ากันนัวหัวม่วนไปเพิ่นก็เลยม่วนอยู่กับบ่าวเพชรบ่าวเพชรก็เป็นสไตล์แบบ กินบ่ค่อยเป็นนำปานใดนะกินจังซี่พี่น้องก็นั่งเฝ้าเมียซื่อๆคันลองเป็นสาวนางดูนี่สาวนางสาวหยังก็หมู่เจ้าเนี่ย เขามักเลยเนาะแบบนี้เนาะ
เขาบ่ค่อยกินกัน
ตาพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้ว เขาว่าเจ้าลวกเอาเลยนะคุณแม่
เออตัวลวกค่ะมี
เออ งูอยู่ไหน <laughs> คือว่างูเนี่ย งูให้ใส่ลูก แม่ก็ไอเราเด้อแม่เด้อพี่น้องเอ้ย
อาโก้ยขอรถเมื่อยอาชีพอันนี้เนาะ
เออมันตักเอารถนะ ใส่ซ่อมเฮ็ดเอารถ ยังหลายพี่น้องเอ้ยมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ตายแล้วตายแล้ว
เออเดี๋ยวใครเบิ่งอันนี้
เขายังไม่
ความหมายเพิ่นว่าตายแล้วนี่เขาหยอกกันไหมผัวกับเมียเขาหยอกกันแล้วนั่งขาวนั่นก็เลยตีนอนเพิ่นก็เลยว่าตายแล้วน้องมะนาวนะ ยังไม่ตายลูกเขานอนเฉยๆยังไม่ตาย
คือกันจะเห็นน้องเมฆนอนในพื้นนี่แหละ
เออ
ตายแล้วแม่ว่าสัน
เออ
ว่ามันเครียดมันนอนแบบน่ะ นอนสักแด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 ก
เออ ถ้าข่อยถือมือถือเอาแบบนี้ข่อยมั่นใจเลยพี่น้องเพราะว่า มันบ่ย่านว่ามันสิดับนะแต่การข่อยตั้งไว้ข่อยกินแล้วข่อยก็พะวงแม่นบ่แม่เจ้าว่า ย่านมันลอยดับแล้วเฮาถ่ายกล้องหลังเฮาบ่รู้เด้บัดนี้สมมุติว่าเฮากินไปจัก20นาทีเนี่ยมันลอยดับตั้งนาทีที่8พุ่นบัดนี้ บาดนี้กินไปจนอิ่มแล้วสิมากดกล้องใหม่มันก็บ่ได้เด้คนอิ่มแล้วบัดนี้เนาะ เออ นั่นเอาเออ คือว่าเพชรวานน่ะคนเฮากันกินอิ่มไปแล้วสิมาตั้งกล้องใหม่มันบ่ได้เด้บาดนี้ มันแต่ว่ากันข่อยถือเอาแบบนี้นะ ข่อยมั่นใจแฮงเพราะว่าดับบ่ดับก็ขึ้นนำมือข่อยนะ เพราะว่ามือถือนี่ส่วนมากเขาถ่ายกล้องหลังมันมีแฟลชมีหยังนำเด้ เขาสิมาถ่ายกล้องหน้าบ่ได้ดอกมันเป็นมือถือถ่ายกล้องหน้าก็มืดตึ๊บครับ นอกจากมาเปิดไฟสว่างโล่งอิ่มไปไหมเอ้านี่กินหลังไมค์เนาะ
จ้าจ้ามันสิยาวเนาะพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนกับ FC ขอมาดอกก็เลยจัดให้
มันสิยาวพี่น้อง แม่นขอบคุณ เอานี่ นี่เบิ่งเอาเลยพี่น้อง เต็มหม้อนะแม่เนาะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย